ธรรมนิยายชุด สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ประพันธ์โดย สุทัสสาอ่อนค้อม เรื่องที่หนึ่ง มักกะลีผล บทที่ 96 อำลาวัดพรหมบุรี เมื่อรู้ว่าพระเจริญไปเรียนวิปัสสนากรรมฐานมาจากสำนักวัดมหาธาตุ อุบาสกอุบาสิกาผู้สนใจใคร่ธรรมทั้งหลายต่างพากันมาสมัครเป็นลูกศิษย์ พระหนุ่มสอนให้ด้วยความเต็มใจ อาศัยที่ท่านเคยเรียนสมถกรรมฐานมาก่อน จึงใช้สมถะมาเป็นบาทฐานในการเจริญวิปัสสนา ทำให้ได้คุณวิเศษอันเป็นผลพลอยได้จากการปฏิบัติธรรม และคุณวิเศษเหล่านี้มีประโยชน์มหาศาลในการสอน ด้วยทำให้ท่านสามารถหยั่งรู้อัธยาศัยและเห็นกฎแห่งกรรมของปวงสัตว์ การสอนจึงประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ทั้งญาติโยมก็ศรัทธาปสาทะในตัวท่านมากขึ้นทุกวัน ลูกศิษย์ของพระเจริญส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง พวกผู้ชายไม่ค่อยเข้าวัดปฏิบัติธรรมชอบไปสวนเสเฮฮากินเหล้าเมายาเล่นการพนันมีชีวิตที่ตั้งอยู่ในความประมาท บางก็คิดว่าตนเคยผ่านการบวชเรียนมาแล้วไม่จำเป็นต้องเรียนอีก แท้จริงนั้นการบวชตามประเพณีนิยมมิได้ให้อะไรมากนักกล่าวคือบวชไปนั่งกินนอนกินให้เวลาหมดไปหมดไป คอยนับวันนับคืนว่าเมื่อไรจะออกพรรษา เพื่อจะสึกออกมาแต่งงานมีครอบครัว อีกประการหนึ่งที่ทำให้การบวชตามประเพณีไม่ค่อยได้ประโยชน์คืออุปัชฌาย์เองไม่มีประสบการณ์ในการปฏิบัติจึงไม่สามารถสอนลูกศิษย์ได้ คนที่บวชเมื่อไม่มีอะไรจะทำจึงพากันจับกลุ่มคุยกันบ้างโขกหมากรุกกันบ้างโดยไม่ได้ตระหนักถึงสมณสารูปและสมณสัญญาแต่ประการใด พระเจริญได้พิจารณาแล้วว่าหากปล่อยให้พระสงฆ์ซึ่งเปรียบเหมือนศาสนทายาทประพฤติปฏิบัติตนเช่นนี้ต่อไปผลร้ายก็จะเกิดขึ้นกับพระศาสนา นั่นคือเมื่อเขาเสื่อมศรัทธาต่อพระสงฆ์ก็จะเสื่อมศรัทธาต่อพระศาสนาด้วย เพราะคนทั่วไปมักเข้าใจผิดว่าศาสนาก็คือพระสงฆ์และพระสงฆ์ก็คือศาสนา ความเข้าใจผิดเช่นนี้จะต้องได้รับการแก้ไข แต่ไม่ใช่แก้ที่พระ เพราะคำกล่าวที่ว่าทิฏฐิพระ นั้นท่านเข้าใจลึกซึ้ง ดังนั้นการแก้ไขจะต้องแก้ที่ญาติโยมท่านจะสอนให้พวกเขาได้เข้าใจพระศาสนาอย่างถูกต้องด้วยการประพฤติธรรมสัมมาปฏิบัตินำพระเข้ามาไว้ในใจคือทำตัวเองให้เป็นพระด้วยการอบรมศีลสมาธิปัญญา เมื่อปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็เป็นพระได้โดยไม่ต้องบวช เรียกว่าเป็นพระที่ใจมิใช่ที่การโกนศีรษะนุ่งห่มกาสาวพัสแต่ไม่อบรมศีลสมาธิปัญญาซึ่งคนประเภทนี้ถ้าจะเรียกว่าพระก็เป็นได้แค่พระเทียมมิใช่พระแท้ พระเทียมก็เหมือนกับแบงค์เทียมหรือแบงค์เก๊นำไปซื้ออะไรไม่ได้ใครเก็บไว้ก็ไร้ค่าไร้ประโยชน์เหมือนพระเทียมที่เที่ยวหลอกลวงชาวบ้านไปวันๆเป็นการสร้างวิบากกรรมให้ตัวเอง จะโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็บาปทั้งนั้น การอบรมศีลสมาธิปัญญาเพื่อให้เป็นพระแท้นั้น ไม่มีวิธีใดดีเท่ากับการเจริญสติปัฏฐานสี่ซึ่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีพุทธพจน์รับรองว่า ภิกษุทั้งหลายทางนี้เป็นทางเอกเพื่อความบริสุทธิ์หมดจดของเหล่าสัตว์ เพื่อข้ามพ้นความโศกและความคร่ำครวญเพื่อความอัสดงแห่งทุกข์และโทมนัส เพื่อบรรลุโลกุตตรมรรค เพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน นี้คือสติปัฏฐานสี่ พระเจริญสอนวิปัสสนากรรมฐานให้อุบาสกอุบาสิกาทุกวันโกนและวันพระซึ่งญาติโยมจะพากันมารักษาอุโบสถศีลและค้างคืนที่วัด แต่ก่อนคนที่มาถือศีลอยู่วัดไม่มีกิจกรรมทำกันพอฟังพระเทศน์และรับประทานอาหารเพลแล้วก็นั่งนั่งนอนนอนหรือไม่ก็จับกลุ่มคุยกัน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นอุบาสิกา เรื่องที่คุยก็ไม่พ้นนินทากาเล นินทาลูกเขยลูกสะใภ้บ้างญาติสนิทมิตรสหายบ้างเพื่อนบ้านบ้าง บางคนก็ก้าวหน้าถึงกับนินทาสมภารวัดคนเหล่านี้เมื่อตายไปก็ตกนรกบ้างเกิดเป็นเปรตบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างขึ้นอยู่กับชนิดของกิเลสที่ชักนำไป ก่อนหน้านี้คนที่มาถือศีลในวันอุโบสถนั้นเขาจะประนมมือรับศีลจากพระว่าอุปสาธุอุโปสถังอุโปสถัง ว่ากันน้ำลายยืดเลยพอรับแล้วก็ตั้งวงนินทากัน ท่านจึงพูดล้อเลียนคนทั้งหลายนั้นว่าอุโปสถังอุโปสถังศาลาพังไปหลายหลังก็ยังไม่ไปข้างเหนือข้างใต้ ได้เห็นข้อบกพร่องดังกล่าวนี้พระเจริญจึงปฏิรูปวิธีถือศีลเสียใหม่ กล่าวคือหลังจากรับอุโบสถศีลแล้วแทนที่จะให้ญาติโยมตั้งวงกันกินแล้วก็นินทาอย่างที่ปฏิบัติตามๆกันมา ท่านก็ให้มาเดินจงกรมและนั่งภาวนาสลับกันไป ห้ามพูดห้ามคุยอย่างเด็ดขาด ใครมีธุระจำเป็นที่ต้องพูดก็ให้พูดเบาที่สุดและสั้นที่สุดไม่มีการพูดเพ้อเจ้อต่อความยาวสาวความยืดแต่ประการใด แรกๆพวกญาติโยมรู้สึกอึดอัดเพราะเหมือนกับถูกบังคับแต่เมื่อปฏิบัติมากๆเข้าเกิดความสงบแห่งจิตจึงรู้คุณค่าของการปฏิบัติและตั้งหน้าตั้งตาเจริญสติปัฏฐานกันต่อไป ในบรรดาญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมในวันอุโบสถนี้ มีผัวเมียคู่หนึ่งที่อายุน้อยที่สุดคือนายคำมีและนางบุญยืนผัวหนุ่มเมียสาวที่สนใจปฏิบัติธรรมตั้งแต่อายุยังน้อย นายคำมีให้ความเคารพนับถือพระเจริญมากถึงกับเรียกท่านว่าหลวงพ่อทั้งที่ตัวเขาอายุน้อยกว่าท่านเพียง2 ปี เขาเล่าประวัติความเป็นมาให้ท่านฟังว่า เดิมเป็นคนขอนแก่นได้จากอีสานบ้านเกิดมาหางานทำที่สิงห์บุรีโดยมาเป็นลูกจ้างทำนาอยู่กับนายผ่อนและนางปุกได้ค่าจ้างปีละ500 บาทอยู่กับครอบครัวนี้ได้5 ปีก็รักใคร่ชอบพอกับลูกสาวคนโตของนายจ้าง พ่อตาแม่ยายไม่ค่อยชอบเขานักเพราะรังเกียจว่าเป็นลาวโง่เง่าเต่าตุนเขาจึงไม่คบหาสมาคมกับใครมีงานก็ทำไม่มีงานก็พากันเจริญวิปัสสนากรรมฐานวันโกนวันพระก็มาถือศีลอุโบสถที่วัดพระเจริญเห็นกฎแห่งกรรมของผัวเมียคู่นี้รู้ว่าพ่อตาแม่ยายคือนายผ่อนและนางปุกนั้นเกลียดเขยใหญ่หากไปรักเขยเล็กคือนายบุญมาบ้านเดิมอยู่ชัยนาทเป็นคนช่างพูดประจบพ่อตาแม่ยายเก่งแต่เป็นคนเกียจคร้าน นางบุญปลูกเองก็หลงสามีมากถึงขนาดร่วมมือกันวางยาพิษจะฆ่าพี่สาวและพี่เขยเพื่อจะเอานามาเป็นของตน แต่ด้วยอำนาจของพระกรรมฐานทำให้สองผัวเมียผู้ซื่อสัตย์รอดตายมาได้ เรื่องราวทั้งหมดจะเกิดขึ้นในอีก3 ปีข้างหน้า ท่านจะต้องให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลผัวเมียคู่นี้ ขอให้เชื่อหลวงพ่อนะคำมีมันเจริญพระกรรมฐานสะสมบุญเข้าไว้ถึงคราวเคราะห์หามยามร้ายบุญกุศลจะช่วยได้ เราน่ะกรรมหนักนะเอาเถอะหลวงพ่อจะช่วยอีกแรงหนึ่งแต่ตัวเองต้องช่วยตัวเองให้ได้ 80% เสียก่อนอีก 20% หลวงพ่อช่วยได้ ท่านบอกลูกศิษย์หนุ่ม ครับหลวงพ่อ ผมไม่รู้มีเวรมีกรรมอะไรพ่อตาแม่ยายเขาถึงจงเกลียดจงชังผมเหลือเกินผมพูดอะไรเขาไม่เคยฟังทั้งที่เป็นเรื่องจริงแต่พอเขยเล็กพูดถึงเป็นเรื่องโกหกเขาก็เชื่อ นั่นสิหลวงพ่อก็ยังแปลกใจตาผ่อนกับยายปุกแกเป็นคนใจบุญสุนทานทอดผ้าป่ากฐินทุกปีแต่ทำไมถึงมีอคติกับลูกเขยแบบนี้เขาเรียกว่าศรัทธาปลอมศรัทธาหัวเต่าผลุบเข้าผลุบออกอย่าไปถือสาแกเลยตั้งหน้าตั้งตารับกรรมไปเถอะขอให้มันเจริญพระกรรมฐานไม่มีอะไรดีเท่านี้อีกแล้ว ต้องปฏิบัติถึงขั้นไหนจึงจะตัดเวรตัดกรรมได้ครับหลวงพ่อ หลวงพ่อตั้งเป้าหมายไว้3ประการ คือ1ระลึกชาติได้2เห็นกฎแห่งกรรม และ3เกิดปัญญาแก้ปัญหาชีวิตได้ ใครปฏิบัติได้3ข้อนี้ก็จะตัดเวรตัดกรรมได้ พระหนุ่มอธิบาย งั้นเราก็ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติตามที่หลวงพ่อท่านสอนนะแม่หนูนะ นายมีพูดกับภรรยา จ้าพี่ เราสองคนยังโชคดีนะที่มีหลวงพ่อเป็นที่พึ่ง ฉันกับพี่คำมีขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะ มีอะไรก็ว่ากล่าวตักเตือนได้เลย ยังไงยังไงก็นึกว่าเป็นลูกเป็นหลานหลวงพ่อก็แล้วกัน นางบุญยืนถือโอกาสฝากเนื้อฝากตัว จากนั้นจึงพากันลาท่านกลับเรือนตน ซึ่งอยู่ชายคาเดียวกับบิดามารดาและน้องสาวน้องเขย ตอนสายของวันหนึ่งขณะที่พระเจริญกำลังทำความสะอาดกุฏิของท่าน พี่เขยคนที่เป็นสามีนางจำแลงก็มาหา พร้อมบอกท่านว่า ยายป่วยหนักอยากพบท่าน นิมนต์เดี๋ยวนี้เลยนะครับ พระหนุ่มรู้สึกใจหายว่า ท่านมัวยุ่งอยู่กับการสอนกรรมฐานให้ญาติโยม จนลืมไปว่าโยมยายของท่านชรามากแล้ว อีกไม่กี่วันก็จะอายุครบ100 ปี โยมยายเคยพูดว่าจะอยู่ไปจนอายุ101 ปี หากเป็นเช่นนั้นจริงก็แสดงว่าเหลือเวลาอีก1 ปีที่ท่านจะมีโยมยาย หลังจากนั้นท่านไม่อยากคิด พระหนุ่มรู้ว่าท่านผูกพันกับโยมยายมาก อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ท่านอายุได้6 ขวบ ถูกเฆี่ยนถูกตีสารพัด หากก็เป็นการเฆี่ยนตีด้วยความรัก ถ้าไม่ได้ไม้เรียวของโยมยาย ท่านก็คงไม่ได้มาเป็นเช่นที่เป็นอยู่นี้ ขณะเดินจากวัดพรหมบุรีไปตลาดปากบางเพื่อเยี่ยมโยมยาย พระเจริญมิได้พูดคุยกับพี่เขย ท่านครุ่นคิดถึงแต่เรื่องโยมยาย นึกสังหรณ์ใจว่าโยมยายคงจะอยู่ไม่ถึง101 ปีดังที่เคยพูดไว้ ไปถึงบ้านท่านพบบุคคลที่ท่านรักที่สุดนอนอยู่บนฟูก แวดล้อมด้วยบิดามารดาและพี่สาวพี่เขยของท่าน เห็นพระหลานชายมา โยมจางก็ดีใจ รีบพูดด้วยเสียงที่พอได้ยินว่า มาแล้วหรือ โยมกำลังรอท่านอยู่ จะลาท่านไปในวันนี้ เขาเอาบุษบกทองคำมารอรับนานแล้ว คนอายุ99 ปีกับ11 เดือนเศษบอกพระหลานชาย ยายแกเพ้อน่ะหลวงพี่ นางจำแรงบอกน้องชาย ข้าไม่ได้เพ้อ ไม่เชื่อเองถามพระหลานชายข้าดูได้ ยายเถียง พระหนุ่มจึงต้องอธิบายให้โยมพี่ฟังว่า โยมยายไม่ได้เพ้อหรอกจ้ะ สิ่งที่โยมยายเห็นนั้นเขาเรียกว่าคตินิมิต เพราะโยมยายสร้างกุศลกรรมไว้มาก กุศลกรรมเหล่านั้นจึงมาปรากฏให้เห็นเป็นคตินิมิต ซึ่งเป็นเครื่องหมายแสดงว่าโยมยายไปดี แล้วท่านจึงพูดกับโยมยายว่า โยมยายอย่าเพิ่งไปได้ไหมจ๊ะ ก็ไหนสัญญาไว้กับอาตมาว่าจะอยู่ไปจนถึงอายุ101 ปี นี่อีกไม่กี่วันก็จะครบ100 ปี ยายจะด่วนไปก่อนกำหนดแล้วจ๊ะ อะไรอะไรในโลกมันไม่แน่นอนหรอกจ้ะท่าน มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นกฎธรรมชาติ ไม่มีผู้ใดฝืนกฎธรรมชาติได้ สิ่งทั้งหลายมันไม่เที่ยง คงอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ เพราะมันปราศจากตัวตนที่เที่ยงแท้ เราจึงบังคับบัญชามันไม่ได้ ถ้าบังคับได้โยมก็จะอยู่ให้ครบ101 ปี อย่างที่ท่านต้องการ คนอายุเกือบร้อยพูดด้วยสติสัมปชัญญะครบถ้วน เพราะสร้างกุศลกรรมไว้มาก จึงไม่เพ้อเจ้อหลงไหลเมื่อตอนใกล้จะดับจิต แล้วโยมยายจะไปที่ไหนละจ๊ะ พระหนุ่มถาม เมื่อทัดทานไม่ได้แล้ว ให้ได้รู้ว่าโยมยายจะไปเกิดที่ไหนก็ยังดี เดี๋ยวท่านก็รู้เองนั่นแหละ ท่านปฏิบัติมามาก รู้มากกว่าโยมยาย แล้วท่านไปเยี่ยมเยียนบ้างก็แล้วกัน แม่จวนทิดพองตลอดจนลูกสาวลูกเขย พากันแปลกใจในคำสนทนาระหว่างคนที่กำลังใกล้ดับจิต กับคนที่ถือเพศสมณะ เท่าที่เคยพบเห็นมา คนกำลังจะตายเขาจะทุรนทุราย พูดจาเพ้อเจ้อเหลวไหล ข้างลูกหลานก็จะพากันร้องไห้กระจองงอแงฟังไม่ได้สับ เรียกว่าต่างฝ่ายต่างก็ครองสติไม่อยู่ และคนที่ไปในลักษณะนี้มักไม่พ้นอบายภูมิ คือถ้าไม่ไปเกิดเป็นสัตว์นรก ก็ไปเกิดเป็นเปรต หรือสัตว์เดรัจฉาน แม่ แม่ไม่รู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวตรงไหนบ้างเลยหรือ ฉันเห็นแม่พูดจ้อยจ้อยยังกับคนไม่ป่วยไม่ไข้ แม่จวนอดไม่ได้จึงถาม เอ็งมาเป็นข้าถึงจะรู้ คนกำลังจะตาย มีหรือจะไม่รู้สึกทุกข์ทรมาน เวลาไฟธาตุมันจะดับ อินทรีย์มันจะแตกน่ะ ทรมานอย่าบอกใครเลยเองเอ้ย คนใกล้จะตายเขาถึงได้ละเมอเพ้อพก ยิ่งพวกที่ทำบาปทำกรรมไว้มากๆ ก็จะเห็นยมบาลมายืนรอจะเอาตัวไป ก็ยิ่งกลัวตะลนตะลาน แต่ข้าสร้างความดีไว้มาก ถึงข้าจะเจ็บปวดรวดร้าวทางกายสักปานใด ข้าก็ฝืนใจทนเอา คนที่เคยฝึกจิตเท่านั้นถึงจะทำอย่างนี้ได้ จริงไหมท่าน ประโยคหลังโยมจางถามพระหลานชาย จริงจ้ะโยมยาย ตอนนี้อาตมาก็ยุ่งอยู่กับการสอนกรรมฐานให้ญาติโยม เลยไม่ค่อยได้มาเยี่ยมโยมยาย อย่าคิดตำหนิติเตียนอาตมาเลยนะ อาตมากำลังสร้างคน ซึ่งได้บุญกุศลมากกว่าสร้างวัตถุ พระหนุ่มบอกเหตุผลที่ไม่ได้มาเยี่ยมเยียนผู้มีพระคุณ ไม่เป็นไร โยมขออนุโมทนากับท่านด้วย ขอให้สร้างความดีต่อไป แล้วท่านจะเจริญรุ่งเรือง ขอให้เป็นถึงท่านเจ้าคุณเลยนะ อาตมาไม่หวังอะไรหรอกโยมยาย ที่ทำไปก็เพื่อจะสงเคราะห์สัตว์โลกตามหน้าที่ของสมณะ แต่ถ้าจะได้ยศได้ตำแหน่งอะไรมา ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ ดีแล้ว ท่านคิดอย่างนั้นก็ดีแล้ว โยมก็หมดห่วง ไม่ห่วงอะไรอีกแล้ว แต่ว่าท่านยังจำเรื่องมักกะลีผลที่โยมเคยเล่าให้ฟังบ่อยๆ สมัยที่ท่านยังเป็นเด็กได้หรือเปล่า ก็พอจำได้จะโยมยาย และอาตมาก็ตั้งใจไว้ว่าจะพยายามพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้ เพราะเท่ากับเป็นการพิสูจน์ว่าเรื่องพระเวสสันดรมีจริง อาตมาเป็นคนค่อนข้างหัวรั้น ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ต้องพิสูจน์ให้เห็นกับตาจึงจะเชื่อ โยมมั่นใจว่าวันหนึ่งท่านต้องทำได้ เอาละ โยมเหนื่อยเต็มทีแล้ว เห็นจะต้องลา ขอให้ลูกหลานทุกคนจงมีความสุขความเจริญ หมั่นทำบุญให้ทาน สะสมบุญเข้าไว้มากๆ ถึงเวลาคับขัน บุญกุศลจะช่วยได้ ข้าไปแล้วนะ ยายบอกลูกหลานแล้วจึงหลับตาลงช้าๆ การหายใจอ่อนลงอ่อนลง กระทั่งหยุดไปในที่สุด ยายตายแล้ว นางจำแลงตะโกนขึ้นมาแล้วร้องไห้โฮโฮอย่างขาดสติ แม่จวนและลูกหลานคนอื่นๆก็น้ำตาไหล หากไม่ได้โวยวายอย่างนางจำแลง ทิดพองจึงเอ็ดลูกสาวว่า นี่หยุดได้แล้ว มาช่วยกันคิดว่าจะทำศพยายยังไงถึงจะให้สมเกียรติ เรื่องโศกเศร้าขอให้อยู่ในใจ ไม่ต้องตีโพยตีพาย โยมพ่อ เรื่องทำศพอาตมาจะเป็นธุระให้เอง คิดว่าตั้งศพสวดพระอภิธรรมที่บ้านนี่แหละ พอครบ7 วัน วันที่8ก็ฌาปนกิจ อาตมาขอเก็บอัฐิของโยมยายไว้ส่วนหนึ่งด้วย หลังจากโยมยายถึงแก่กรรมได้2 ปี พระเจริญก็ได้รับคำสั่งจากกรมการศาสนาให้ไปรักษาการเจ้าอาวาสที่วัดป่ามะม่วง เพราะเจ้าอาวาสองค์เดิมถึงแก่มรณภาพด้วยโรคฝีในท้อง พระหนุ่มรู้สึกยินดีที่จะได้ย้ายวัด ไม่ใช่ยินดีที่จะได้รับตำแหน่ง แต่เพราะท่านเห็นว่านั่นเป็นโอกาสที่จะได้สอนวิปัสสนากรรมฐานได้อย่างเต็มที่ เพราะการสอนที่วัดพรหมบุรีนั้นไม่ราบรื่นเท่าที่ควร จริงอยู่ แม้หลวงพ่อชอบผู้เป็นสมภารจะไม่ขัดขวาง ด้วยเห็นว่าเป็นความต้องการของญาติโยม แต่ท่านก็มิได้ให้การสนับสนุนค้ำจุนเท่าที่ควร พระเจริญคิดว่าท่านจะสร้างวัดป่ามะม่วงให้เป็นสำนักสอนวิปัสสนากรรมฐานที่มีชื่อเสียงเหมือนดังวัดมหาธาตุท่าพระจันทร์นั่นเทียว